สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ คือหนึ่งในผลงานวิศวกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งยุค ออกแบบโดยทีมวิศวกรระดับแนวหน้าจากทั่วทุกมุมโลก แพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่โครงสร้างที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเล ไม่ได้มีหน้าที่แค่รองรับการควบคุมวาล์วน้ำมันใต้ทะเลลึก แต่มันคือศูนย์รวมของเทคโนโลยีและหัวใจแห่งความยั่งยืน เพราะแม้จะอยู่ลึกลงไปใต้ผิวน้ำหลายร้อยเมตร มันกลับกลายเป็นบ้านให้กับฝูงปลาเล็ก ปลาขนาดใหญ่ และสิ่งมีชีวิตทางทะเลนานาชนิด คุณจะสังเกตได้ว่า บริเวณไหนมีโครงสร้างเหล่านี้อยู่ บริเวณนั้นจะเต็มไปด้วยชีวิต นี่คือการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ที่ต่างพึ่งพาและเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะนวัตกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโลก แต่ต้องรักษาโลกไปพร้อมกันด้วย